สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีพิจิกหรือว่าลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนกันยายน 2568 นี้ ชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูเรื่องการงานก่อนเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวราศีพิจิกนะคะ Ten of Cup โอ้โห การงานตอนนี้ของคุณนี่จะโดดเด่นมากเกี่ยวกับสายครอบครัวของคุณหรือว่าเกี่ยวข้องกับคนที่คุณรักหรือว่าในครอบครัวนะคะ เหมือนคุณอาจจะทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัว งานช่วยเหลือครอบครัว หรือว่างานส่งผลให้เกี่ยวกับครอบครัวก็ได้ หรือเริ่มต้นทำธุรกิจในครอบครัวก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณจะเริ่มมีงานเข้ามาเป็นลักษณะที่คนกำลังมองหางานอยู่หรือว่าใครที่กำลังหางานอยู่อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ออกมาเป็นเจ้านายตัวเองนะ หรือไม่ก็ออกจากงานมาช่วยเหลือตัวเอง หรือไม่ก็ที่สมัครงานอยู่แล้วก็ยังไม่ได้งานตามเป้าหมาย คุณอาจจะช่วยเหลือในครอบครัวไปก่อนนะ จะเห็นได้ว่า The Star เนี่ยจะเป็นงานใหม่ๆก็ได้ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเหมือนกับว่าเรามีงานอยู่แล้ว ซึ่งเป็นงานของเราที่เป็นเดิมๆที่เราทำอยู่เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่อยู่ๆก็จะมีงานเพิ่มเติมเข้ามาให้คุณรับผิดชอบอีกอะในสายงานของคุณนะ The Star จะเป็นงานใหม่ๆ ซึ่งคุณอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นงานที่อาจจะต้อง เกี่ยวข้องกับอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวกับ โดนมอบหมายจากครอบครัวก็ได้จาก ในสายงานหัวหน้าฝ่ายต่างๆ หรือว่ากับคนที่คุณรักหรือเกี่ยวกับการตลาดการอะไรต่างๆ ที่จะต้องไป มองหาช่องทางในการที่จะทำมาหากินหรือค้าขายเพิ่มเติมก็ได้ที่ใหม่ๆ สมมติว่าที่เก่าเนี่ยโอ๊ยรู้สึกว่ามันมีคู่แข่งเยอะ เราอาจจะไปมองหาที่ใหม่ๆ เพื่อที่จะไปลงทุนหรือว่า ของหรือว่าสินค้าอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามา หรือทำตลาดการตลาดใหม่ก็ได้นะคะ หรือการเกี่ยวกับเกษตรกรหรืออะไรต่างๆ ก็ทำให้คุณได้มีผลงานในเรื่องงานของคุณเนี่ยโดดเด่นขึ้นมา หรือว่าผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยพอถึงเวลานั้นนะ ชาวราศีพิจิกก็ได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่เกี่ยวกับงานที่คุณลงมือทำไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะTwo of Cup หมายถึงว่าอะไรบางอย่างบางสิ่งที่คุณเองอาจจะมีโอกาสนะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ หรือเกี่ยวกับคนที่เรารักนี่แหละอาจจะมาช่วยเหลือเราก็ได้ หรือว่าอาจจะลงทุนอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ถือว่ามันเป็นงานที่ดีอะหรือว่าใครกำลังรองานอยู่แล้วอยู่ๆก็ อ่ะเขาเรียกตัวไปทำอะไรที่ใหม่ๆก็ได้นะคะ มองหางานสมัครงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสนะจะต้องเดินทางเกี่ยวกับงานก็ได้หรือว่าไปท่องไป ออกตลาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ด้วยเช่นกันหรือเดินทางไปมาไปมาเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ นะคะ ก็คือ บางทีเราอยู่บ้านมากเกินไปอยู่กับครอบครัวแต่ทีนี้บางทีถึงเวลาที่เราอะไปสมัครงานไว้อยู่เขาเรียกตัวเราไปอย่างเงี้ยอาจจะออกห่างจากครอบครัวก็ได้นี่คือการงานของชาวราศีพิจิกนะคะก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่าคุณเองเนี่ยจากที่อยู่ว่างๆอยู่เฉยๆก็อาจจะมีงานให้ทำแล้วเดือนนี้กันยานี้นะคะ Knight of Coins หมายถึงว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณที่จะได้ริเริ่มงานใหม่ๆหรือว่า ไปทำงานนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยจากที่ช่วยเหลือ คนในบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีงานใหม่เข้ามาที่เราจะต้องไป คือต้องไปเริ่มต้นใหม่กับงานไกลๆหน่อยอะไรเงี้ยต้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือทำให้คุณมีความรู้สึกว่า จะมีความรู้สึกรับผิดชอบมากๆในเรื่องการงานของคุณทำนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของชาวราศีพิจิกนะ ในเดือนกันยานี้นะต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินการเงินของชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้างอะเงินอะไรต่างๆนี่มันจะคล่องไหมเดือนกันยายนนี้นะ เรามาดูไพ่ใบแรกนะคะ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นเงินอะไรที่คุณจะได้มาแบบว่าเหมือนเป็นเงินลับๆที่ไม่มีใครรู้ก็ได้ อาจจะมีเงินเก็บแต่ไม่บอกใครก็ได้ชาวราศีพิจิกหรือไม่ก็คุณอาจจะได้เนี่ยช่วงนี้จะเป็นการเงินที่เขาเรียกว่าอาจจะเข้ามา โดยที่เราเองเนี่ยไปทำอะไรไว้แล้วอยู่ๆได้เงินก้อนเข้ามาแล้วก็ทำให้เราเนี่ยต้องปิดเป็นความลับก็ได้หรือว่าคุณเองบางคนชาวราศีพิจิกไม่มีตังค์นะทำไงดีอะอะไรอย่างเงี้ย Wheel of Fortune หลังจากนี้ไปจะมีการทิศทางของการเงินที่ดีขึ้นจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือว่าเงินใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะแต่อะไรก็อีรุงตุงนางช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะจังเลยอะเหมือนเรามีอะไรที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็เรายังไม่อยากบอกใครก็ได้ในเรื่องของการเงินอาจจะต้องหมุนอยู่หรือไปหยิบยืมใครมาอย่างเงี้ยชาวราศีพิจิกก็อาจจะต้องรับผิดชอบในเรื่องต่างๆของการเงินอาจจะต้องหมุนด้วยก็ได้นะคะแต่มีเงินเข้ามาให้หมุนนะ มีเงินเข้ามาให้หมุนอาจจะเก็บไม่ได้ในช่วงเนี้ย อาจจะต้องไปใช้จ่ายนู่นนี่นั่นน่ะเห็นไหมภาระอีรุงตุงนางที่ยังต้องแบบยังต้อง เขาเรียกว่าไงยังไม่หมดสิ้นอะไรอย่างเงี้ยยังต้องจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงิน แต่ว่าก็ยังไงก็แล้วแต่มี Ten of Coin ด้วยอ่ะหลังจากนี้ไปนะอาจจะปลายปลายเดือนคุณจะมีเงินก้อนเข้ามาของเดือนกันยานะอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาแล้วล่ะอาจจะทำให้คุณกระชื่นใจบ้างแล้วล่ะคือเป็นเงินที่ได้มาแล้วก็ต้องจ่ายไปแต่ถามว่าได้ไหมได้ นะหรือไปทำสินเชื่ออะไรไว้ได้แต่ว่าจ่ายเยอะได้มาจ่ายไปหมุนไปแต่ก็ได้อยู่นะเดือนนี้นะ ก็ถือว่าเป็นเงินที่เขาเรียกว่าได้มาแล้วก็เราไม่ได้เก็บไว้กับตัวต้องจ่ายไปต้องรับผิดชอบมีเรื่องให้จ่ายอย่างนั้นอย่างนี้นะคะก็ถือว่าไปได้อยู่นะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันยังอีลุงตุงนางอยู่อะคุณเองก็อาจจะต้องแบบว่าต้องประหยัดบ้างนะคะแต่ว่าก็ถือว่าอะไรที่ต้องรับผิดชอบก็ต้องรับผิดชอบไปใช่ไหมจะประหยัดก็ประหยัดไม่ได้แต่จะเก็บได้ไหมยังไม่ได้ การเงินได้มาต้องจ่ายต้องหมุนนะ อาจจะมีคนช่วยเหลือก็ได้หรือว่าไปทำสินเชื่ออะไรไว้ก็ประสบความสำเร็จในเดือนกันยายนนี้นะคะต่อไปมาดูเรื่องความรักกันบ้างความรักชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้างนะคะคนโสดเรามาดูคนโสดกันก่อนว่าชาวโสดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะมีโอกาสได้เจอคู่ไหมลัคนาหรือราศีพิจิกนะ มาดูไพ่ใบแรกคนโสดโอ้โหคุณเองเนี่ยนะมีโอกาสค่ะที่คุณเองเนี่ย จะได้เดินทางไปเจอคนรักหรืออาจจะไปเจอโดยบังเอิญหรือแบบไหนนะมีโอกาสนะคุณอยากจะเดินเที่ยว ไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นหรือว่าอาจจะทำงานข้างนอกบ้านหรืออาจจะไปได้มีโอกาสจะได้เจอไหมมีโอกาสได้เจอคนขยันนะคนนี้นะ บางคนที่ยังไม่เจอก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ The Empress ก็คือคนที่โอเคอยู่นะแม่บ้านแม่เรือนพ่อบ้านพ่อเรือนอยู่นะแต่ว่าจะเป็นคนมีครอบครัวแล้วหรือเปล่าเนี่ยต้องดูก่อนนะเหมือนเขาเองเนี่ยอาจจะมีใครมาก่อนหน้านี้แล้วหรือยังหรือว่าอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นกับเราต่างที่กับเราก็ได้คนที่เข้ามาหาคุณหรือกำลังคบอยู่นี้นะคะมีโอกาสเจอนะคะหรือว่าถ้ายังไม่ได้เจอมีโอกาสเจอตั้งแต่กันยานี้จนถึงสิ้นปีนะมีโอกาสเจอนะ เจอคนที่เข้ามาใหม่ๆคนเก่าด้วยคนใหม่ด้วยนะคะก็ยังอีลุงตุงนางกันอยู่นะคนโสดเนี่ย อาจจะเจอความรักที่ยังไม่จริงใจเท่าไหร่ราศีพิจิกจะต้องดูไปก่อนนะบางคนเข้ามาหลอกๆก็มีนะหวังเรื่องเงินเรื่องทองจากเรานะ คนโสดเนี่ยยังวางใจกับใครไม่ได้คบได้เผินๆได้แต่ว่าคุณอย่าคิดจริงจังกับเขาในเรื่องความรักในช่วงเดือนกันยานี้นะคะจะเจอคนปากหวานเจ้าชู้ดูดีมีเสน่ห์นะ เพราะนั้นเขาก็หว่านเสน่ห์ไปทั่วไม่ใช่เฉพาะเรานะ มีโอกาสค่ะจะได้เจอคนประเภทนี้เข้ามานะคะ แต่ก็มีทั้งคนดีและไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสื่ออะไรก็ต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้เราเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าคนพวกนี้ยังใช้ชีวิตอิสระยังเขาเรียกว่ายังไม่อยากปักหลักปักเลนกับใครคุยเล่นๆได้คุยขำๆแก้เหงาได้แต่ว่าเขาก็ไม่จริงจังกับเราเราก็ยังไม่ได้อะไรมากมายอะไรเงี้ยแต่เป็นการที่ว่าถ้าเราไม่เจอก็มีโอกาสเจอแต่ว่าถ้าเจออยู่แล้วก็ยังเป็นความรักที่ยังอิสระอยู่ยังไม่มั่นคงสำหรับชาวโสดนะไม่ว่าคนเก่าคนใหม่นะคะต่อไปมาดูคนที่มีครอบครัวแล้วบ้าง คนที่มีครอบครัวแล้วรู้สึกอย่างไร ตอนนี้นะคะ ครอบครัวอบอุ่นไหม เรามาดูกัน โอ้โหเป็นอะไรที่เจอปัญหากันเลยในครอบครัวแต่ว่ามาช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ต้องแก้ปัญหากันอีกนะต้องจัดการแก้ปัญหา ถามว่าจัดการได้ไหมก็จัดการกันช่วยกันได้นะคะคู่รักของคุณปรึกษาหารือนะคะในเรื่องการเงินในเรื่องอะไรต่างๆที่ต้องเกี่ยวข้องด้วยกันรับผิดชอบด้วยกัน นะคะก็ถามว่าชาวราศีพิจิกก็ไปได้ไหมก็ไปได้อยู่เนี่ยเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับสถานที่อยู่อาศัยต่างๆก็โอเค ก็คือหมายถึงว่าต้องตั้งจัดการกันแหละเรื่องนี้นะชาวราศีพิจิกต้อง จัดการเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยกันกับคนรักนะคะหรือว่าเรื่องการงานที่ยังต้องแบบว่า นะมีผลงานอะไรต่างๆถึงแม้ว่าตอนนี้คุณเองจะไม่ค่อยได้อยู่กันครอบครัวนะคะอาจจะมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบที่จะต้องแยกย้ายกันไปทำอย่างเงี้ยนะคะอาจจะอยู่ไกลๆกันบ้างแต่ก็ ถือว่าความรักก็ไปได้ของคนที่มีครอบครัวแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันไปไปมามาก็ถือว่าอยู่กันได้มีเรื่องยินดียินดีด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอะไรต่างๆที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะแม้ว่าความรักไม่หวานแหววเลยช่วงนี้ก็คือพูดคุยกันได้เอาใจกันได้อยู่นะคะเพราะว่าบางทีไปทำงานน่ะอยู่ห่างกันหรือว่าอยู่กันคนละที่คนละทางก็อาจจะทำให้เราเนี่ยคือในครอบครัวไม่ค่อยได้เจอกันไม่อบอุ่นแต่ก็ ไม่ได้เดือดร้อนถึงขนาดว่าจะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันเหมือนที่ผ่านมาแล้วล่ะปรับตัวปรับใจเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันเนี่ยนะคะขอพรอะไรไปทำบุญอะไรก็ สามารถพากันไปอะไรได้ไงคือหมายถึงว่า อยู่ไกลกันคนละที่ละทางแต่ว่าโทรหาบ้างพูดเอาใจกันบ้างมันก็ทำให้เรามีความสุขกว่าที่ผ่านมาแน่นอนชาวราศีพิจิกคนที่มีครอบครัวแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะที่คุณเองเนี่ยอาจจะได้เจอคู่ที่ใจดีแล้วก็อาจจะคู่ของเราอาจจะเป็นคนที่น่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำตัวน่ารักมากขึ้นก็ทำให้คุณสบายใจขึ้นใช่ไหมคะเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจคนโสดก็มีโอกาสจะได้เจอคนที่ยังไม่โอเคยังไม่จริงใจแต่ก็คุยได้นะคะแก้เหงาการงานอะไรต่างๆก็อาจจะเป็นงานที่จะต้องไปทำแบบไปไปมามาหรืออาจจะออกข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะออกพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วก็การเงินก็ได้มาก็จ่ายหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือถือว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่ทำเรื่องการเงินก็คือยังเก็บไม่ได้อะแต่ก็หมุนได้อยู่นะคะมีเงินเข้ามาให้หมุนได้จ่ายให้ใช้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกขอให้คุณมีความสุขมากๆเลยลัคนาหรือราศีพิจิกนะคะในเดือนกันยายน 2518 สวัสดีค่ะ